โอเคแล้วครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะฮะ เราก็มาเล่น The Killer เหมือนเดิมนะฮะ ชื่อ The อะไรนะ The Late <laughs> จำชื่อไม่ได้ Windwalk นั่นเองนะฮะ อีกชื่อหนึ่งก็คือ Windwalk นะครับผม แม่ จากที่เราเล่น Killer กันไปแบบ4 EP กันไปแบบติดๆ เราก็มาเล่นตัวนี้บ้างดีกว่า ว่าเราจะเล่นโหดขนาดไหน เรากดพร้อมแล้วเนาะกดพร้อมไปเลยสิ จะรออะไรเชฟบ้าล่า ความพร้อมเนี่ยนะ มันอะไรนะทุย เราใช้ขวด แบบมืดมนนะฮะ The Late เขาบอกแบบตรงตัวเลย The Late นะฮะ The Late The Windwalk นั่นเองนะฮะ แม่ไม่อยากจะคุยนะว่าตัวเนี้ยเนี่ย ไม่เคยเล่นเลย <laughs> ไม่เคยเล่นเลยเอาจริง <laughs> ไม่อยากจะพูดโถ่เอ้ยนี่คือ ครั้งแรกเลยนะฮะแบบเพิ่งอัพมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะ อยากจะโม้นะฮะ <laughs> ก็นิดนึงโม้นิดนึงอะนะ โอเค เราจะเก็บสีได้หรือเปล่านะแบบเราก็ไม่ได้ชินอะไรกับตัวนี้อะไรมากมายนะเราก็เพิ่งเล่นแบบ ครั้งแรกอ่ะ จะเก็บสีได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เก็บได้2เราก็ภูมิใจแล้วนะ ถ้าเราตีเราแบบเราตีเขาพวกเขาแบบยับยับเราก็ถือว่าแบบภูมิใจอะนะ เราก็ไม่มีอะไรมากนะเราก็มีแค่อาวุธ อันทรงพลัง ไหนๆเขาก็รู้แล้วว่าเราเป็น The Late หรือ Windwalk นั่นเองนะฮะ โอเค ปรากฏกายนะฮะเดี๋ยวจะปรากฏกายนะคุณดู ปรากฏกายนะฮะ จะเดินเร็วนิดนึงถ้าเรา Windwalk เราไปทางนู้นเลยดีกว่า เขาน่าจะอยู่ทางนู้นกันหมด เอ้าหลง หลงหลง หลง หลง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  หลงนะ ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยอ่ะ เดินไปแล้ว เออไปหนึ่งที ให้รู้สึกว่าความเจ็บมันเป็นยังไงอะ ความเจ็บอะนะ เออจะหลบมุมอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ละมั้ง แขวนสู่ยอดเสาไปเลยสิ แขวนสู่ยอดเสาไปเลย เออ ไปแล้วมุ่งหน้าสู่แกนไลน์นะฮะ มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ โอเค เราก็จะกลับไปนะฮะ เราจะช่วยเร็วเบอร์นั้นนะฮะ ช่วยเร็วเกิน เออ หือ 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 เออรู้สึกบ้างว่าไผ่เป็นไผ่ อือหือ ไม่อยากจะพูดอย่างนี้นะไม่อยากจะพูดอ่ะเออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อื้อหือ ไปเลยฮะ มีคนหรือเปล่า ลองย้อนกลับไปดูนะฮะ โดนคนละหนึ่งที ลีออนยังไม่เจอเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง เสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง อื้อหือ จะไล่คนนี้นะฮะ จะไล่คนนี้ก่อนโอ้โหเสร็จไวเกิน เสร็จไวจ้า เฮ้ย เรางงแล้วเนี่ย เออโอ้โห เรางงแต่เราก็กลับมาได้นะฮะ อะไรจะเบอร์นั้น เราช่วยกันแบบยับยับเลยนะ อันนี้ก็หนึ่งที หนึ่งทีไปเลย โอเคกระทืบไม้ก่อน กระทืบไม้เอ้ยช่วยกันเร็วจ้า ช่วยกันเร็วเกิน พุ่งไปแล้ว พุ่งไปแล้ว The Matrix The Matrix นะฮะ The Matrix เอ้ยเราฟาดไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โหไม่ถึง เออลีออนบ้างดีกว่า ลีออน ลีออน ลีออนบ้างดีกว่านะฮะ โห นี้ก็โดนกันทุกคนเลยนะ ห้อง VIP เลยไป ห้อง V เลย โอ้โหปั่นเร็วเกิน2เครื่องแล้วอะ หายตัวแบบ The Matrix นะฮะ ไม่มีนะ ไม่มี โอเค โอ้ อะไรจะเบอร์นั้น มาเลยจ้ะ มาเลยพี่พร้อมแล้ว พี่พร้อมแล้วนะ จะหลบเหรอ จะหลบเหรอเราอะฮะตีเนียนใช่ไหม จับตีก้นเลย รอบที่สอง ลีออนยังไง ยังไงอะเรา ยังไงอะเราอะฮะ ยังไงเรา ฮะ ยังไงเรา ห้องวีอีกแล้วเราเนี่ย ขึ้นไปแล้วนะฮะ ขึ้นไปแล้ว ล่วงไปหนึ่งคน ตายไปอีกหนึ่งคนนะฮะ เรียบร้อย ไปแล้ว อยู่แถวนี้ กระทืบก่อน จะเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้วไม่ได้ เสร็จไม่ได้ อันนะ อันนะ ผมวิ่งมานี่เปล่า ไม่วิ่งมานี่นะ โหเราชาร์จตีเลยไง เราชาร์จตีเลย อะไรจะเบิร์นนั้น เออ อยู่ไหนตะขออะ ตะขออยู่ไหนวะ อันแน่ อยู่ใกล้ๆก็ไม่บอก อยู่ใกล้ๆก็ไม่บอกนะตะขอ รอบที่สอง ไปดูเครื่องนู้นเลย นี่การเล่นตัวครั้งแรกเราจริงดิ การเล่นครั้งแรกของเรานะเจ๊ ลีออน ออกมานี่ออกมานี่มา ออกมานี่มา จุกเด็กน้อยแล้ว จุกเด็กน้อย เราก็ ตีให้รู้รส เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหลีออนสุดยอดเลย ยอดไปเลยลีออนไม่หรอกเรากาก <laughs> พูดง่ายๆเลย พูดตรงๆเลยว่าเรากากนะฮะ อยากจะชม ความชมตัวเอง เฮ้ยตะขออยู่นี่ บายบายลีออน ไปไหน ไปไหนเอ่ย ไปไหนกันจ๊ะ เกมแล้วจะจ้า เออฟันไปทีนึง ฟันไปที ฟันไปที อะไรจะเบลอนั้น อันแน่ทีนี้ลงได้สินะ ทีนี้ลงได้โอ้โหสุดจัดประดับปากไปเลย ที่มาแน่ที่มาแน่ คิมินาโตะคิมินาโตะ เรียบร้อย เรียบร้อยนะ อันแน่ เจอคนสุดท้ายเลย เจอคนสุดท้ายแล้ว เจอคนสุดท้าย ยัดเค เราจะไม่ปล่อยรอดสักคน เราจะไม่ปล่อยให้รอดสักคนนะฮะ เออ คนนี้น่าจะหลุดนะ ซัดที่ไหนล่ะ อื้อหือจะเสร็จเหรอเครื่องนี้ จะเสร็จใช่ไหม เราหาอีกคนเลย เราหาอีกคนเลย อีกคนอยู่ไหน อีกคนอยู่ไหนเอ่ย เขาหยุดทำไมเอ่ย อีกคนน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ ถ้าคาดเดาไม่ผิด น่าจะอยู่แถวๆนี้ มองหาไม่เจอนะ หรือว่าเขาอยู่ข้างบนกันนะ อันแน่อยู่ข้างบนจริงด้วยโอ้โหจะไปไหนจ๊ะ ไปเลย เราจะไปสู่ยอดเสากันดีกว่านะ สู่ยอดเสากันดีกว่า โอเค จบเข้าไปเรียบร้อยนะฮะ เก็บสิ่งขนาดนาว ไม่อยากจะเล่าให้ฟังว่า เราก็เก็บสี่ ตีละครั้งชัยชนะ ตีละครั้งชัยชนะนี่ โอเคนะครับหวังว่าจะสนุกกับ อะไรนะ <laughs> กับคลิปนี้นะฮะก็หวังว่าจะถูกใจหลายๆท่านนะฮะก็ ผมจะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปถ้าเกิดมีอะไรก็คอมเมนต์ในใต้คลิปได้นะฮะ แล้วก็ ขอบคุณนะครับสำหรับผู้ติดตามคนใหม่ทุกๆท่านเลยนะฮะที่ติดตามช่องผมผมก็จะพยายามทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้รับชมกันแบบสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้กันนะฮะก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย